ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องหลอจิวบอลนะครับบอกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจัดกันมานะครับกับอีก 4 คู่นะครับแบบเน้นๆมันๆเลยนะครับในลีกใหญ่นะครับ4ลีกดังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลครับสเปนซูเปอร์คัพนะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับก็เป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านนะครับ บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 2นะครับส่วนทางด้านคู่ที่2ครับที่เป็นคู่พระเอกนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลครับกันโชตเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับพบกับทางด้านนาโปลีนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 2:45นะครับและทางด้านคู่ที่ 3 ก็เป็นศึกฟุตบอลครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะครับ เจ้าบ้านอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านโวล์ฟบวกนะครับที่ทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับและทางด้านคู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับ FA ครับนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันนะที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอนะครับจะพามาวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับที่เป็นศึกฟุตบอลครับสเปนซูเปอร์คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่ระหว่างทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลมาดริดที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 2นะครับสำหรับนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับในนะครับสเปนซูเปอร์คัพนะครับของทั้งสองคู่นี้ครับระหว่างบาร์เซโลนากับทางด้านเรอัลมาดริดครับทางด้านตลาดเองนะครับมองมานะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ 0.50 ครับให้ rate นะครับแข็งตึงไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่ 0.84 นะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาอยู่ที่ 1.06 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมานะครับ 3.68 นะครับจะให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาร์เซโลนานะครับอยู่ที่ 2.06 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอยู่ที่ 2.90 นะครับอย่างทางด้านเรอัลมาดริดครับก็จะเห็นว่านะครับทางด้านตลาดเองนะครับหรือว่าทางด้านอัตรา1คูณ2ตรงนี้นะครับก็เปิดมานะครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2เองนะครับจะให้ rate แข่งตึงมาทางด้านเจ้าบ้านนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้3ครับเสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับไปเพียงแค่1นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับก็ได้เฉือนชนะนะครับทางด้านบาร์เซโลนาไปที่2ประตูต่อ1นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านครับบาร์เซโลนานะครับเจ้าบ้านครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับเรอัลมาดริดครับก็ได้เฉือนชนะนะครับที่4ประตูต่อ3นะครับและในนะครับ Head to Head ในการพบปะกันใน 5 นัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับที่ดูดีกว่านะครับและค่ำคืนนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลมาดริดครับคืนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาร์เซโลนานะครับใน 10 นัดล่าสุดนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยม very good มากเลยนะครับ เก็บชัยชนะนะครับไม่ได้9นะครับพ่ายแพ้นะครับไปเพียงแค่1เองเท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแอตเลติกบิลเบาก็ถล่มนะครับแอตเลติกบิลเบาไปถึง5-0นะครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับบุกไปเยือนทางด้านเอสปันยอลนะครับก็ได้เอาชนะมาที่2-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับบาร์เซโลนานะครับก็บุกไปเยือนทางด้านครับบียาเรอัลนะครับก็ยังเอาชนะที่2-0นะครับและทั้งหมดทั้งมวลครับฟอร์มการเล่นของทางด้านครับบาร์เซโลนานะครับใน10นัดล่าสุดนะครับก็ถือว่าออกมานะครับที่ค่อนข้างยอดเยี่ยม very good เลยนะครับและ3นัดล่าสุดของทางด้านบาร์เซโลนาเองนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเรอัลมาดริดครับใน10นัดล่าสุดครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ดูดีน้อยกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาร์เซโลนานะครับอย่างมากเลยนะครับใน10นัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะนะครับมาได้7นะครับเสมอ1พ่ายแพ้นะครับไป2นะครับและนัดล่าสุดเองก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับบุกไปเยือนทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ได้เฉือนชนะมาที่2-1นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเบติสนะครับก็ถล่มเบติสไปถึง5-1นะครับและก่อนหน้านี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเซบีย่านะครับก็ยังชนะที่2-0นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นครับโดยรวมๆของทางด้านเรอัลมาดริดครับก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับและ3นัดล่าสุดของทางด้านเรอัลมาดริดเองนะครับก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านบาร์เซโลนานะครับก็มีนะครับเป็นทางด้านครับอาราอูโจนะครับคริสเตนเซ่นนะครับกาวีนะครับก็มีเพียงแค่3คนครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับก็มีเพียงแค่คนเดียวนะครับก็เป็นทางด้านครับเอเดอร์มิลิตาโอนะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับที่มีมากกว่านะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับผู้เล่นหลักนะครับหรือว่าตัวสำคัญนะครับใดๆของทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับและในนัดนะครับรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของผู้เล่นนะครับทั้ง2ทีมนี้นะครับ ที่คาดว่าจะได้ลงเล่นครับอย่างทางด้านครับบาร์เซโลนาครับเจ้าบ้านนะครับก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้เป็นโจนกาเซียนะครับที่ยืนนะครับเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็ใช้เป็นทางด้านอิลิกาเซียนะครับยืนคู่กับทางด้านนะครับคูบาซีนะครับและ3ตัวบนวันนี้ก็เป็นทางด้านเฟอร์มินนะครับที่ยืนตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเป็นทางด้านเจ้าหนูลามินยาเมานะครับและกลางรุกใช้เป็นทางด้านลาฟินยาครับส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านนะครับเฟอร์ลานตอนเลสนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up 11ตัวจริงนะครับของทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านเรอัลมาดริดครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-3-3 ครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านคูตัวนะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็เป็นทางด้านอาเซนซิโอนะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านฮุยเซนนะครับและ3ตัวบนวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านครับโรดริโก้นะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกขวาปีกซ้ายเป็นทางด้านครับวินิเซียสจูเนียร์นะครับและหน้าเป้าก็ใช้เป็นทางด้านนะครับกอนซาโลกาเซียนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านครับเรอัลมาดริดนะครับก็จะเห็นว่านะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของผู้เล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับก็จัดทัพจัดหนักกันมาเต็มเลยนะครับแต่ทางด้านนะครับอย่างทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็หายไปเพียงแค่1คนครับเป็นทางด้านนะครับเอ็มบัปเป้นะครับน่าจะเป็นตัวสำรองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทั้ง 2 ทีมนี้นะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาที่ดูดีกว่าทางด้านนะครับเรอัลมาดริดอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมาครับอยู่ที่ 0.50 นะครับจะให้เลยนะครับแข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็จริงนะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.68 จะให้เรทแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาซะมากกว่านะครับและในค่ำคืนนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาร์เซโลนานะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับ 0.50 เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับพี่หลอคิดว่าครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับจะเป็นทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับที่ดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านนะครับตลาดนะครับที่เปิดมานะครับจะให้เรทแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเรอัลมาดริดก็จริงนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะครับที่เปิดมานะครับก็จะให้นะครับเรทแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันนะครับและการแข่งขันนะครับในรอบชิงนะครับชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับ ใน 90 นาทีนะครับพี่เราคิดว่านะครับทางด้านนะครับบาร์เซโลนาสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ 0.50 นะครับตรงนี้ไปได้นะครับอย่างแน่นอนครับและคู่นี้นะครับจบเกมนะครับน่าจะเป็นทางด้านนะครับบาร์เซโลนานะครับที่ทำประตูอย่างทางด้านเรอัลมาดริดได้นะครับที่2ประตูต่อ1นะครับและยัง รับถ้วยรางวัลนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นศึกฟุตบอลฮาโกโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนาโปลีนะครับสำหรับคู่นี้นะจะเป็นคู่พระเอกนะครับและคู่พระเอกคู่นี้นะครับบทสรุปนะครับก็จะอยู่นะครับที่ครอบครัวของพี่หลอนครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาตามรายน้ำนะที่วิ่งอยู่บนหน้าจอกันได้เลยนะครับและยังไม่พอนะครับก็ยังมีกิจกรรมให้ทายผลสกอร์กันด้วยนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวนะครับหรือว่าครอบครัวนะครับก็มาตามรายน้ำนะครับเช่นเดิมนะครับที่ IPL นะครับ169นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันนะครับและสำหรับนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นศึกฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวิร์บวกนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับที่มองมานะครับหรือว่าเปิดมานะครับอยู่ที่ 2.75 นะครับจะให้เลยนะครับแข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเวิร์บวกนะครับอยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาเยิร์นนะฮะอยู่ที่ 1.05 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 8.40 นะครับก็จะให้เรทนะครับแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นนะครับซะมากกว่าเลยนะครับอยู่ที่ 1.11 นะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนเวิร์บวกนะครับอยู่ที่ 12.50 นะครับก็จะเห็นว่านะครับเรทนะครับหรือว่า1คูณ2ตรงนี้นะครับที่เปิดมานะครับจะให้เรทแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านซะมากกว่าเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับอยู่หัวตารางนะครับอันดับ1ของอันดับตารางคะแนนเลยนะครับก็แข่งไป 15 นัดนะครับชนะ 13ครับเสมอ2นะครับและไม่พ่ายแพ้เลยนะครับมีอยู่ 44 คะแนนนะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนครับวัวบวกนะครับก็อยู่อันดับที่ 14นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 15 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 8 มีอยู่ 15 คะแนน เพียงเท่านั้นนะครับก็จะเห็นว่านะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในสื่อฟุตบอลครับบุนเดสลีกาเยอรมนีตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าอันดับตารางคะแนนนะครับก็ห่างกันเสียเหลือเกินนะครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาเยิร์นครับที่ดูดีกว่ามากเลยนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับที่ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดรวดเลยนะครับและไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับทางด้านเวิร์บวกนะครับและนัดล่าสุดเองนะเป็นทางด้านบาเยิร์นนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวิร์บวกนะครับก็ได้เฉือนชนะมาที่3-2นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับบาเยิร์นนะครับบุกไปเยือนทางด้านเวิร์บวกนะครับก็ยังเฉือนชนะมานะครับที่3-2และก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านบาเยิร์นเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวิร์บวกก็ยังชนะที่2-0นะก็จะเห็นว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันในตรงนี้นะครับความดูดีนะครับหรือว่า perfect นะครับจะเป็นทางด้านนะครับบาเยิร์นครับที่ดูดีกว่ามากนะครับและส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับใน 10 นัดล่าสุดนี้นะก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้7นะครับเสมอ2พ่ายแพ้นะครับไปเพียงแค่1นะครับและนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านบาเยิร์นนะบุกไปเยือนทางด้านครับซันบวกนะครับก็เป็นทางด้านบาเยิร์นนะครับที่ถล่มนะซันบวกไปนะครับถึง5-0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านบาเยิร์นนะครับบุกไปเยือนทางด้านไฮเดนไฮม์นะก็ยังเอาชนะมาที่4-0นะครับและก่อนหน้านี้บาเยิร์นก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านไมน์05ก็ได้เสมอกันไปนะครับที่2-2นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านบาเยิร์นครับใน10นัดล่าสุดนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับและส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านวัวบวกนะครับใน10นัดล่าสุดนะครับก็ถือว่าออกมานะครับค่อนข้างนะครับดูไม่ค่อยดีเลยนะครับก็ใน10นัดนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่3เสมอ2นะครับพ่ายแพ้นะครับไปถึง5นัดเลยนะครับและนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านวัวบวกนะครับบุกไปเยือนทางด้านเอสเตล่านะครับก็ได้เสมอนะที่1-1นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านครับวัวบวกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับทางด้านไฟบุกนะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับไฟบุกไปนะครับที่4-3นะครับและก่อนหน้านี้นะครับวัวบวกนะครับก็บุกไปเยือนทางด้านนะครับ มุนเช่นกับบักนะครับก็ได้เอาชนะมาที่3-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆนะครับ10นัดล่าสุดของทางด้านนะครับวัวบวกนะครับก็ยังดูไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับทางด้านนะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับก็จะมีทางด้านโบอี้นะครับเดวีนะครับแจ็คสันนะครับคิมมิดนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านนะครับมูเซล่านะครับส่วนฝั่งนะครับผมผู้เยือนนะครับอย่างทางด้านวัวบวกนะครับก็เป็นทางด้านอามูล่านะครับคาไดนะครับ มาเล่นะครับโรเจริโอนะครับซิลนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านนะครับวายนะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้จะเป็นฝั่งนะครับของผู้มาเยือนอย่างทางด้านวัวบวกนะครับที่มีมากกว่านะครับและตัวผู้เล่นหลักนะครับของทางด้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ไม่มีใครเลยนะครับที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านนะครับ line up 11 ตัวจริงนะครับที่จะได้ลงเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่างทางด้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ้าบ้านนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านหน่อยเออร์นะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนทางด้านนะครับเซนเตอร์นะครับในวันนี้นะครับที่ยืนคู่กันก็เป็นทางด้านทานครับยืนคู่กับทางด้านนะครับอุปาเมกาโนนะครับและ3ตัวบนนะครับกลางลูกวันนี้ก็เป็นทางด้านดีแอสครับยืนตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเป็นทางด้านครับโอลิเช่นะครับและกลางลูกใช้เป็นทางด้านข่าวนะครับ ส่วนนะครับหน้าเป้านะครับจะเป็นทางด้านเฮอริเคนนะครับที่ยิงเข้าหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับและส่วนทางด้านนะครับไรอัล11ตัวจริงของฟ้าฟังนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านวูบวกนะครับวันนี้ก็จับมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านกราบานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นี้ก็เป็นทางด้านเจนนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านคูเรียคัลลิตนะครับและกลางรุกนะครับก็ใช้เป็นทางด้านเอลิเซนนะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกขวาปีกซ้ายเป็นทางด้านวิมเมอร์นะครับและกลางรุกใช้เป็นทางด้านมาเจอร์นะครับส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นทางด้านนะครับเปชชิโนวิชนะครับที่ยืนข้างหน้าเป้าให้กับทางด้านวูบวกนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับก็เป็นทางด้านบาเยิร์นนะครับที่ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นนะครับที่ทำได้ดีกว่าทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านวูบวกนะครับและทางด้านตลาดเองนะที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 2.75 นะครับจะให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับเป็นทางด้านนะผู้มาเยือนอย่างว่างทางด้านนะครับวูบวกก็จริงนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2หรือว่าตาผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 8.40 นะครับก็จะให้ rate นะครับแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นนะครับซะมากกว่านะครับและในค่ำคืนนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาเยิร์นนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 2.75 นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านวูฟบวกนะครับจาก Head to Head ในการพบปะกันและฟอร์มการเล่นครับจะดูดีนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นก็จริงนะครับแต่ทางด้านนะครับตลาดนะที่เปิดมานะครับจะให้ rate นะครับแข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนส่วนทางด้าน1คูณ2นะครับที่เปิดมาก็จะให้ rate นะครับแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับและทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะที่ตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 2.75 นะครับพี่หลอก็คิดว่านะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นครับตั้งกำแพงนะครับอาจจะสูงเกินไปนะครับก็ขอให้ดูที่กำแพงที่2ครับที่ตั้งมาอยู่ที่ 2.50 นะครับในกำแพงตรงนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นนะครับสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ 2.50 ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับและการแข่งขันนะครับใน 90 นาทีนะครับในค่ำคืนนี้นะก็เป็นทางด้านบาเยิร์นนะครับที่เก็บ 3 แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูอย่างทางด้านวูฟบวกได้นะครับที่ 4-1 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดเลยนะครับที่เป็นศึกฟุตบอลครับ FA ครับนะครับคู่ระหว่างทางด้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลานะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับหรือว่าเปิดมานะครับอยู่ที่ 0.50 ครับจะให้ rate แข็งไปตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่ที่ 0.80 ครับส่วนฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านไบรตันนะครับอยู่ที่นะครับ 1.02 นะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2หรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.49 ก็ให้ rate แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 1.80 ครับส่วนผู้มาเยือนอยู่ที่ 3.34 นะครับก็จะเห็นว่านะครับทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมาหรือว่า1คูณ2ตรงนี้นะครับจะให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านซะมากกว่าเลยนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์นะครับยูไนเต็ดครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้2นะครับพ่ายแพ้ให้กับทางด้านไบรตันนะครับไป3นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันครับก็ กดทางด้านไบรตันนะครับไปถึง 4 ประตูต่อ 2 เลยนะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันนะครับก็ได้พ่ายแพ้นะครับให้กับไบรตันไปที่ 3 ประตูต่อ 1 นะครับแต่ก็ถือว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างไบรตันนะครับที่ดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ถือว่าออกมานะครับยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็ถือว่านะครับออกมาที่พอใช้ได้นะครับก็เก็บชัยชนะนะครับได้3นัดเสมอนะครับไป5นะครับพ่ายแพ้นะครับไปเพียงแค่2เองเท่านั้นครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนทางด้านเบิร์นลีย์นะครับก็ได้เสมอนะที่2ประตูต่อ2นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนทางด้านลีดก็เสมอที่1ประตูต่อ1นะครับและก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันก็เสมอนะที่1ประตูต่อ1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆของทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้ก็ยังออกมาที่ พอใช้ได้นะครับและ3นัดล่าสุดตรงนี้เองนะครับก็ถือว่านะครับควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะสำหรับนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึงแม้จะไม่ได้เก็บชัยชนะนะครับแต่ก็ไม่ได้แพ้เลยนะครับใน3นัดล่าสุดนี้นะครับและส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของฝั่งนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านไบรตันนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ออกมานะครับที่พอใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับใน10นัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะนะครับมาได้3นะครับเสมอไป4นะพ่ายแพ้นะครับไป3นะครับและนัดล่าสุดเองก็เป็นทางด้านนะครับไบรตันนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับก็ได้เสมอนะครับกับทางด้านแมนซิตี้นะที่1ประตูต่อ1นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านไบรตันเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเบอร์ลี่ก็ยังชนะมานะครับที่2ประตูต่อ0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับไบรตันนะครับบุกไปเยือนทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็ได้เสมอนะที่2ประตูต่อ2นะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมๆ10นัดล่าสุดของทางด้านไบรตันนะครับก็ออกมาที่ยังพอใช้ได้นะก็ถือว่านะครับสูสีนะครับกับทางด้านครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับในค่ำคืนนี้อย่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับเซนเน่ละเมนนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นะครับวันนี้ก็ใช้เป็นทางด้านนะครับลิซันโดมาติเนสครับยืนคู่กับทางด้านนะครับ เอเดนเฮฟเว่นนะครับและ3ตัวบนวันนี้นะครับใช้เป็นทางด้านนะครับแพทริกดากรูนะที่ยืนตำแหน่งครับปีกซ้ายนะครับปีกขวานะครับเป็นทางด้านครับมาเทอุสกุนย่านะครับและกลางรุกก็ใช้เป็นทางด้านนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับส่วนหน้าเป้านะครับก็เป็นทางด้านเบนจามินเชสโก้นะที่ยิงคาหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up 11ตัวจริงนะครับของฟากฝั่งครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านครับไบรตันครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านครับเวอร์บุกเกนนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่วันนี้ก็ใช้เป็นทางด้านนะครับ ยานพอนฟาเฮสเคนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับลูอิสดังนะครับส่วน3ตัวบนนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเฟอร์ดี้คาดิโอกรูนะครับที่ยืนตำแหน่งปีกขวานะครับปีกซ้ายนะครับเป็นทางด้านนะครับคาโอรุ มิโตมะนะครับและกลางรุกนะครับก็เป็นทางด้านนะครับดิเอโกโกเมนนะครับส่วนหน้าเป้านะครับของทางด้านไบรตันครับจะใช้เป็นทางด้านนะครับอย่างจอร์จินิโอราเตอร์นะที่ยิงคันหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านนะครับไบรตันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับไบรตันนะครับผู้มาเยือนนะครับที่ดูดีกว่าทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับและทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับส่วนทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับก็ให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและทางด้าน1คูณ2หรือว่าตามผลเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 3.49 ก็ให้ rate นะครับแข็งตึงเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับ และในค่ำคืนนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับ 0.50 นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันนะครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head นะครับอาจจะดูดีน้อยกว่าทางด้านนะครับไบรตันก็จริงนะสำหรับเจ้าบ้านแมนยูนะครับแต่ทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่ทางด้านตลาดเองนะที่เปิดมานะครับหรือว่า1คูณ2นะครับที่เปิดมานะครับก็ให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและค่ำคืนนี้นะครับกำแพงนะครับที่อยู่ที่ 0.50 นะครับพี่เราคิดว่านะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เปรียบทั้งกองเชียร์นะครับและทางด้านสนามเองนะครับและการแข่งขันนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ 0.50 นะครับตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับและใน 90 นาทีก็สามารถเก็บ 3 แต้มไปได้และยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านไบรตันได้นะครับที่ 2 ประตูต่อ 1 นะครับและหากนะครับพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์ให้ที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากหน่อยนะครับที่เป็นกิจกรรมหน้าทายผลสกอร์ครับคู่ระหว่างนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนาโปลีนะครับว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมานะครับที่บ้านหลังคาเขียวนะครับหรือครอบครัวของพี่หลอนั่นเองนะครับก็มาตามรายน้ำนะครับที่วิ่งอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับและสำหรับการเข้าไปนะครับในบ้านของพี่หลอนะครับแล้วก็ยังมีนะครับบทสรุปของคู่นี้ให้กันอีกด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับมาตามรายน้ำนะครับที่ SPL 169 กันได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับหลอก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับจนจบคลิปนะครับหลอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับในการฟังคลิปวิเคราะห์ของหลอติวบอลในวันถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปแล้วนะครับก็กราบสวัสดีครับ